สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพอดีว่ามีคราบน้ำหมึกจากเครื่องพิมพ์นะคะปรินเตอร์เจ้าปัญหานะคะตัวนี้นั่นเอง ทำให้เสื้อเลอะคราบน้ำหมึกของเครื่องพิมพ์นะคะก็เลยจะมาสาธิตให้ดูไปเลยนะคะว่าน้ำยาขจัดคราบ three in one ของ เอส เอ็ม Cleaning Product นั้นจะสามารถ ขจัดคราบหมึกของเครื่องพิมพ์เครื่องพิมพ์ได้หรือไม่นะคะติดตามชมกันเลยค่ะ
พูดไปด้วยวิธีไป
ค่ะตอนแรกนะคะเราก็ จุ่ม น้ำยาขจัดคราบนะคะป้ายลงไปเลยนะคะบริเวณที่ เลอะคราบหมึกนะคะ ทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะคะ นี่นะคะเรา ป้ายให้ดูกันสดๆนะคะบนตัวคนเลยนะคะคือสามารถโดนผิวหนังได้นะคะไม่กัดมือไม่กัดเนื้อผ้านะคะ ผ้าสีและผ้าขาวก็สามารถใช้ได้นะคะ ขยี้นะคะบริเวณเฉพาะจุดที่เป็นนะคะจริงๆแล้วควรจะแช่แอบควรจะ ทาทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนนะคะให้ตัวยาเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อผ้านะคะ แล้วก็ทำให้คราบเนี่ยนิ่ม นิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ มันจะช่วย ละลายคราบได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้เราก็เอาน้ำมาพรมนะคะ จริงๆเราสามารถที่จะแช่จริงๆถ้าเรามีเวลา แช่ มีเวลาในการ ทิ้งตัวไว้นานสักหน่อยเนี่ย จะออกง่ายขึ้นโดยไม่ต้องขยี้เลยนะคะมันก็จะ สลายออกเอง ปกติแล้วคราบหมึกพิมพ์เนี่ยนะคะโหเป็นคราบที่เอาออกได้ยากมากนะคะขนาดโดนบนมือนะคะ นี่ก็ โดนไปแล้วหลายสีเลย ก็เป็นวันๆเลยนะคะกว่าจะออกเป็นหลายวันแหละ นี่มาโดนบนเสื้อผ้าด้วยยิ่ง ยิ่ง ไม่รู้จะทำไงเลยเสื้อก็เลยต้องมีรอย ไปตลอดแน่ๆแต่ ด้วยน้ำยากระจัดคราบ three in one นะคะเดี๋ยวเรามาดูผลงานของมันนะคะ โดนมือได้เลยไม่กัดมือนะคะผ้าสีผ้าขาวก็สามารถใช้ได้ อ่าดูผลงานค่ะตอนนี้ก็ เห็นไหมคะว่าคราบนั้นได้ออกไป มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปขยี้ต่ออีกสักหน่อยนึงก็ ออกหมดจดแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ